ตรงนี้นะคะจากการสัมภาษณ์ ผู้ที่ ยังมีชีวิตอยู่นะคะใน เหตุการณ์สมัยก่อนที่มีการบูรณะปราสาทหินแบบอนาติโลซิสนำโดยหม่อมเจ้ายาใจจิตรพงศ์นะคะแล้วก็มี สถาปนิกแล้วก็วิศวกรชาวฝรั่งเศสสองคนนะคะมาช่วย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เวลา ปกติแล้วก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้ขึ้นทางนี้แต่เนื่องจากการบูรณะตรงนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินสะดวกนะคะก็เลยมีการหล่อซีเมนต์ที่เป็นบันไดเนี่ยเพื่อเป็นทางขึ้นนะปกติเวลาขึ้นไปสักการะข้างในเนี่ยจะขึ้นสองด้านนะมีบันไดอยู่ด้านข้าง อันนี้ก็เป็นเกร็ดจาก การสัมภาษณ์แล้วก็การศึกษา รูปถ่ายเก่าแล้วก็วิดีโอเก่านะสามารถไปหาดูได้นะคะใน วิดีโอของ ที่ทางกลุ่มทางนักวิจัยแล้วก็กลุ่มภาคีอนุรักษ์ได้จัดทำเสียงนะคะไปอัดเสียงอันนี้เป็นวิดีโอของหอภาพยนตร์นะคะที่ทายาทของหม่อมเจ้ายาใจไปบริจาคให้นะคะ